สวัสดี ตอนนี้ ผมอยู่ที่บางแสนครับ ที่ผมมาเพราะว่า หาดบางแสนกำลังมีปรากฏการณ์แพลงก์ตอนบลูมอยู่ นะครับ ก็คือปรากฏการณ์ที่ มีสิ่งมีชีวิตในน้ำบางอย่างเนี่ย มันเติบโตมากกว่าปกติ นะครับเกิดการเขาเรียกว่า bloom คือ bloom คือแบบ flare up flourishing ขึ้นมานะครับ เยอะมากนะครับทำให้ สิ่งแวดล้อมเสียสมดุลไปนะครับ โอ้ เละเทะมาก โอ้ ถามว่าแพลงก์ตอนคืออะไร แพลงก์ตอนก็คือสิ่งมีชีวิตใดๆในน้ำนะครับ ที่ ปลิวไปกับกระแสน้ำเล็กๆนะฮะจริงๆจะใหญ่ก็ได้ แต่ถ้าว่ายน้ำไม่ได้ไปกับคลื่นน้ำก็เรียกว่าแพลงก์ตอนหมดนะครับ ก็ มีทั้งแพลงก์ตอนพืชและแพลงก์ตอนสัตว์นะครับ ในที่นี้เนี่ย ที่น่าจะเกิดปัญหา คิดว่าน่าจะเป็นแพลงก์ตอนพืชนะครับ ที่มันจะเกี่ยวข้องกับปัญหาที่เป็นแพลงก์ตอนบลูมแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น ขี้ปลาวาฬนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า สภาวะมันเป็นยังไงอยู่ที่ริมหาด นี่นะครับจะเห็นว่า มันก็พายมาเกยกันเยอะมากเลยนะครับ อยู่ที่หาดนะครับคลื่นซัดขึ้นมานะ เนี่ยนะครับ เกยที่หาดเยอะมากนะครับทำให้กลายเป็น สารอินทรีย์ที่รอการย่อยสลายนะครับ มันไม่ดีหรอก็พืชไงเพราะแพลงก์ตอน บลูมก็คือเป็นสาหร่ายเป็นพืชไง ก็โตขึ้นมาเยอะๆก็ดีไม่ใช่หรอช่วยบำบัดน้ำใช่ไหมมันไม่ใช่ปัญหาคืออย่างนี้ครับปัญหาคือ ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ล้วนแล้วแต่ต้องการใช้ทรัพยากรในน้ำในการเติบโตทั้งสิ้นนะครับ พืชเนี่ยนะครับ สิ่งที่มันต้องการคือมันต้องการแสงในการเติบโตนะครับ ปกติ บริเวณที่แพลงก์ตอน มันจะเติบโตได้ก็คือมันต้องได้รับการสังเคราะห์แสง นะครับ เขาเรียกว่าเป็น photic zone photic คือ มาจากคำว่าโฟตอนน่ะคือแสงนะครับ ทีนี้ photic zone เนี่ยคือโซนที่แพลงก์ตอนพืชมันได้รับแสงแล้วมันก็เติบโตได้ใช่ไหม พอมันเติบโตได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็ทำให้ น้ำขุ่นขึ้นนะครับ เริ่มทึบขึ้นทึบแสงขึ้น photic zone ก็แคบลง พอมันแคบลงเกิดอะไรขึ้นฮะ แสงลงไปไม่ถึงข้างล่าง photic zone แคบลงนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้แพลงก์ตอนที่อยู่ด้านล่างๆไม่ได้รับแสง แล้วก็ตาย นะครับ เกิดการตายเกิดขึ้นนะครับอย่างที่เราเห็นที่มันเต็มหาดเลยเนี่ยนะครับทีนี้การตายมันไม่ใช่ตายเฉยๆเวลาสารอินทรีย์ใดๆมันตายเนี่ย มันก็จะตกลงด้านล่างแล้วก็ทับถม เกิดเป็นสารอินทรีย์ที่รอการย่อยสลายนะครับซึ่งถ้าใครที่ติดตามผมมาตลอดเนี่ยก็จะเข้าใจดีว่าการย่อยสลายพวกสารอินทรีย์พวก เศษต่างๆเนี่ยนะครับทั้งหมดแล้วอ่ะมันล้วนแต่ต้องใช้ ออกซิเจน แบคทีเรียที่จะย่อยสลายต่างๆต้องใช้ออกซิเจนในการย่อยสลายนะครับเพราะนั้น มันก็เลยดึงออกซิเจนในน้ำไปใช้หมดเลย นะครับเพราะนั้นภาพที่เราเห็นเนี่ย ก็คือออกซิเจนในน้ำมันจะต่ำมากต่ำจนถึงขนาดที่ว่า เป็นศูนย์เลยก็ได้นะครับแล้วพอมันเป็นศูนย์เนี่ย สัตว์น้ำต่างๆโดยเฉพาะสัตว์น้ำที่อยู่หน้าดิน หรืออยู่ใต้ดินนะครับก็จะ ขาดอากาศแล้วก็ตายนะครับเพราะนั้นภาพที่เราเห็นในการเดินทางนี้ ผมเห็นหนอนไฟเยอะมากที่ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากใต้ทรายนะครับหนอนไฟเยอะมากที่กำลังจะตายที่แบบไม่ไหวแล้วแล้วก็คลานขึ้นมาจากใต้ดินใต้ทรายนะครับขึ้นมาที่ผิวทราย แล้วก็สีก็คือแบบสีไปแล้วไม่แดงแล้วไม่ไหวแล้วนะครับ
คราบน้ำมันใช่ไหม
หนอนไฟยังไม่รอด
คืออะไรอ่ะ
หนอนไฟโพลีคีต เต็มเลยวิ่งขึ้น มาตายเต็มเลย นี่เราจะเห็นฟิล์มพวกนี้นะครับ พวกนี้ไม่ใช่คราบน้ำมันนะ มันคือแพลงก์ตอนที่มันตาย ด้วย เราจะเห็นสิ่งมีชีวิตพวกนี้ที่ ขึ้นมาแบบ ตายกันหมดเลยพวกนี้คือหนอนไฟ เป็นพวกสิ่งมีชีวิตที่เป็นพวกโพลีคีต เป็นนี่ยังไม่ตายแต่ก็ สีไปแล้ว ปกติสีปกติก็จะแดงๆเป็นหนอนไฟ มันก็จะเป็นตัวปล้องๆแล้วก็แต่ละปล้องจะมีขนออกมาข้างๆซึ่ง บางคนแพ้ก็จะคัน ก็ แม่ หนอนไฟที่ยัง ปกติยังไม่ตุย แต่กำลังจะตุย พอดีผมจับได้เพราะว่าผม ไม่ได้แพ้ พิษของเราพวกนี้มัน พวกนี้ ขอล้าง ปกติพวกนี้เจอตามตู้ปลาทะเลเยอะแยะ เพิ่งเคยเห็นในธรรมชาติ มาลอยเกลื่อนตายนี่นะ กินไหม นอกจากพวก หนอนไฟเห็นอะไรพวกเนี้ยพวกปูพวกอะไรก็มีปัญหาครับเห็นขึ้นมาตายเยอะมากนะครับ แล้วก็ยังมีพวกปลาด้วยนะครับเห็นปลาหลายตัวเหมือนกันที่ขึ้นมาตายอยู่บนชายหาดนะครับซึ่ง อาการเนี่ยชัดเจนมากคืออาการที่เขากำลัง gasping มีการยืดคออ้าปากขาดอากาศชัดเจนมากนะครับซึ่ง ภาพเนี้ยบอกตามตรงว่า ไม่ค่อยเห็น นะครับเห็นแต่ใน textbook ในตำรานะครับที่บอกว่าอาการนี้คืออาการขาดอากาศหายใจ แต่ว่าในการเลี้ยงปลาจริงๆอ่ะถ้าจะขาดอากาศแบบนี้แล้วตายอ่ะส่วนมากมันจะเป็นลักษณะของการที่เครียดออกซิเจนต่ำแล้วก็เครียดแล้วก็ตายด้วยสาเหตุอื่นที่ตามมาแต่ว่าตายด้วยสาเหตุของการขาดออกซิเจนเพียวๆแล้วก็อ้าปากค้างแบบที่เห็นตรงเนี้ย น้อยมาก น้อยมากบอกตามตรงว่า ตื่นตาตื่นใจมากกับสิ่งที่เห็น อันนี้คืออาการของ ปลาที่ ขาดอากาศหายใจตาย ปากอ้าค้าง คลาสสิกมาก เป็นท่าของการพยายามจะ gasping หาอากาศเข้าไปแต่มันไม่มีให้ ขาดอากาศตาย แพลงก์ตอนบลูมที่เห็นตอนนี้นะครับเท่าที่ถามจากคนอื่นไม่ได้ดูเองนะครับถามจากคนอื่นมาเขาบอกว่าเป็นพวก noctiluca นะครับก็จริงไม่จริงไม่รู้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลอง เก็บใส่ขวดไปส่องดู ว่าจะใช่หรือเปล่าว่าจะเจอหรือเปล่า <laughs> แต่ว่ายังไม่รับปากว่าจะได้เก็บหรือเปล่านะครับก็ อันนี้แหละเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับแต่ว่าปกติ plankton bloom เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ เจอได้เรื่อยๆนะครับมันเป็นวัฏจักรรายปีของมันที่มักจะเจอตามฤดูกาล นะครับแต่ว่า ยอมรับว่าปีนี้แปลกเพราะว่าเมื่อตอนปลายปีก็มีไปแล้ว นี่ต้นปีมีอีกนะครับซึ่ง โอเคมันไม่ได้รุนแรงเหมือนเมื่อก่อนที่แบบเป็นทีนี่เหม็นไปถึงถนนสุขุมวิท นะรอบนี้ไม่เหม็นเท่าไหร่แต่ว่าก็มีก็เป็นนะครับก็ แปลกดีนะครับก็เริ่มมีการพูดกันเหมือนกันว่าเฮ้ยมันมีถี่เกินไปหรือเปล่า มันมีถี่มากกว่าเมื่อก่อนหรือเปล่านะครับก็ ตรงนี้เนี่ย ก็ น่าคิดเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรกับ pollution ของสิ่งแวดล้อมบริเวณนี้ไหม โดยเฉพาะเรื่องของแบบการที่พืชจะโต นะแพลงก์ตอนที่ว่าเป็นแพลงก์ตอนพืชนะครับ เพราะนั้น มันก็ต้องการพวกสารอินทรีย์ต้องการปุ๋ย แล้วก็ต้องการแสงในการเติบโตนะครับ การที่มาเติบโตอยู่ใกล้ชุมชนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการปล่อยน้ำจาก น้ำเสียจากชุมชนลงมาแค่ไหน โอเคอะมันอาจจะมีการบำบัดมีเรื่องของการควบคุมอะแต่ว่า ชุมชนที่ขยายใหญ่ขึ้นอะมันก็ มีการใช้มีการทิ้งมากขึ้นนะครับ คือเราก็เห็นได้เลยแหละว่าบริเวณเนี้ย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีการดูแลแค่ไหน แต่มันก็ยังมีขยะที่เกิดขึ้นนะครับ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมเรื่องของ waste water management เรื่องของการ ปล่อยน้ำเสียลงแหล่งน้ำสาธารณะเนี่ย ก็น่าจะเป็นจุดที่เราต้องช่วยกันนะครับ กับอีกอันหนึ่งที่เขาพูดถึงกันว่าอาจจะมีส่วนให้เกิดแพลงก์ตอนบลูมมากขึ้นถี่ขึ้น ก็คือเรื่องของภาวะโลกร้อน เพราะว่ายิ่งโลกร้อนขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งโลกร้อนขึ้น การแบ่งตัวการเติบโตของสิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็เร็วขึ้น เพราะนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เขาก็พูดถึงกันว่าอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้ แพลงก์ตอนมันบลูมถี่กว่าปกตินะครับ จริงๆมีหลายปัจจัยเลย แต่ว่าหลักๆก็ ผมอาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าเรื่องของโลกร้อนเรื่องของน้ำเสีย ที่ เราต้อง อาจจะมีส่วนช่วยกันได้นะครับ ที่จะช่วยกับลดความรุนแรงของปัญหานี้นะครับ อย่างที่บอกครับว่า แพลงก์ตอนบลูมเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเนาะมันสามารถที่จะ recover ตัวเองได้ in time แค่ต้องให้เวลาเขาหน่อยนะครับแต่ว่าอย่าให้มันเกิดบ่อยเกินไปแล้วกัน นี่วันนี้ที่ผมมานี่ก็เหมือนกับว่าสถานการณ์เหมือนจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะ เริ่มมีพวกลูกปลาคลั่งตะเภาเล็กๆกลับมาอยู่ได้แล้วไม่ตายแล้วนะครับ สุดท้ายแล้ว ผมจะลงไปที่ตรงริมน้ำ แล้วผมจะลองไปเก็บน้ำกลับไปส่อง ว่าเราจะเจอ noctiluca ที่เราคาดหวังหรือเปล่า โชคไม่ดีเท่าไหร่ที่สถานการณ์มันดีขึ้นแล้ว แต่เดี๋ยวลองลุ้นดูครับ เผื่อมีให้เห็น โอเค แล้วตอนนี้ ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว บ้านนะครับ ไม่ใช่แลบ ก็น้ำที่เก็บมาใส่ในขวดพลาสติกนะครับ ก็โดยหลักการระหว่างขวดพลาสติกกับขวดแก้วเนี่ย เราแนะนำขวดพลาสติกมากกว่า ก็ ใช้ในการเก็บน้ำกลับมาตรวจนะครับ สปอนเข้าได้นะ <laughs> สปอนเซอร์เข้าได้ แต่ว่า วันนี้จะเปิด ตัวละครไอเทมลับอีกชนิดหนึ่งที่ ไม่เคยออกกล้องมาก่อนนะครับ ก็คือสไลด์ <coughs> แต่มันไม่ใช่สไลด์ธรรมดา มันเป็นสไลด์แบบมีหลุม เห็นตรงกลางไหม มันมีหลุมเว้าตรงกลางนะครับ ซึ่งไอ้หลุมตรงเนี้ย มันจะดีมากในการช่วย ให้หยดน้ำเนี่ย หนาตรงนั้น แล้วก็สามารถที่จะให้สิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวได้ ซึ่ง อันเนี้ย เป็นของที่เขาใช้สำหรับการตรวจ พวก แพลงก์ตอนในน้ำนะครับ เราก็จะเปิด ขวดที่เราเอามาแล้วก็ใช้ หลอดดูด จริงๆน้ำมันไม่ได้ขุ่นแล้วนะ น้ำมันใสมากแล้ว นะครับ แล้วเราก็ดูดขึ้นมา จริงๆแล้วเราใช้แค่หยดเดียวเท่านั้นแหละ แล้วเราก็หยดลงไปตรงหลุม 2-3 หยดก็ได้ โอเค นะครับ จากนั้นเราก็เอา cover slip cover glass ปิดลงไป ตึม แล้วเราก็เอามาส่องใต้กล้อง <coughs> นะฮะ เริ่มที่หัว 4ข่าวดีคือเรายังเห็นอยู่นะ ยังเห็นใครวิ่งอยู่เต็มเลยนะครับ ก็คือเจ้า noctiluca เนี่ยยังอยู่จริงๆด้วยนะครับ โอ้โห แต่เล็กมากเลยเพราะเขาเซลล์เดียว ขอเพิ่มเป็นหัว 10ดูดู โอ้โห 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 น้องมีความสุขมากกับการว่าย โอ้ย เดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นไหมเนี่ย <coughs> แล้วก็หัว 40 เอาแบบใกล้ๆ บางตัวก็ active มากเลย บางตัวก็ ไม่ค่อยอยากจะวิ่งแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวถ่ายให้ดูดีกว่า นี่คือหัว 40 นะครับ จริงๆมีหลายตัวเลยแต่ว่า ตัวนี้ดูจะชัดดีนะครับ นะครับ แล้วก็พอดีตัวนี้ว่ายไม่เร็วมาก พวกนี้ว่ายน้ำเร็วได้ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มไดโนแฟลเจลเลตนะครับ มันจะมีแฟลเจลล่าในการว่ายน้ำ เพราะนั้นมันสามารถพุ่งตัวได้เร็วมาก อันนี้แบคทีเรีย นี่อันนี้คือก้อนแบคทีเรียนะครับ เศษขยะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีแบคทีเรียกินอยู่ ทั้งหมดนี้คือพวกเซลล์เดียวหมดเลยนะ มีอีกไหม มีใครว่ายโชว์อีกไหมนี่ก็ใช่ อ๋ออันนี้อยู่นิ่งเลย อ๋อตัวนี้อยากโชว์มาก อยู่นิ่งๆให้เราถ่ายเลยนะครับ นี่ เราจะเห็นลักษณะของเขาเป็นเหมือนใบบัวนะ ใบบัวคือยังไง ก็คือเขาจะกลมแล้วก็จะมีหนอบด้านหนึ่งแล้วเห็นแฟลเจลล่าไหมน่ะ น่ะมีแฟลเจลล่าด้วย นี่แหละ ชัดๆเลย noctiluca นะครับ โอเค ดูกล้องแล้ว เดี๋ยวกลับไปที่ทะเลกันดีกว่า Key message ก็คือเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าเป็นห่วง มัน recover ตัวเอง เยียวยาตัวเองได้ตามธรรมชาตินะครับ เพียงแต่ว่าการที่มันเกิด บ่อยขึ้นกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ก็ อาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างให้เรา ต้องหันมา ดูแลธรรมชาติมากขึ้น หรือเปล่า นะครับ ก็ Key message ที่ พามาดูแพลงก์ตอนบลูมวันนี้ นะฮะ ก็ คงมีเท่านี้แหละ ถ้าหากว่าชอบ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว จะได้ดูว่า ต่อไปจะมีคลิปมีคอนเทนต์อะไรมาให้ดูอีก วันนี้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
ทอด ตายแล้ว จะได้กินกี่โมงแล้ว เอ ตอนนี้หน้า